ในวันที่ว่างๆไม่มีลูกค้านัดนะคะ แม่ค้าสายมูอย่างเราก็หยุดพักไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องเติมบุญทำบุญกันหน่อยนะคะ วันนี้พามาวัดใกล้บ้านค่ะ วัดอาวุธวิกสิตาราม อยู่แถวบางพลัด มากราบคุณแม่บุญเรือนค่ะ ขอโชคขอลาภขอให้ลูกค้ามาซื้อรถที่ร้านเราเยอะๆนะคะ ตามภาษาเซลล์ขายรถ ขยันหาลูกค้าไม่พอค่ะ ต้องขยันเข้าวัดทำบุญกันด้วย หลังจากนั้นเราก็มาติดต่อที่ธนาคารธนชาตนะคะ ติดต่อเพื่อปิดเล่มทะเบียนให้กับลูกค้าที่เราซื้อรถเข้ามานะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดูรองเท้านิดหน่อยค่ะ แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะคะ เราก็เลยไปกันต่อค่ะ มาที่วัดห้วยตะโกนะคะ อยู่แถวนครปฐม วัดนี้นะคะ เราเดินทางมาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่ต้องมาซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าครั้งแรกที่เรามานะคะ ได้เจอกับเจ้าอาวาสของวัดนี้ด้วยค่ะ ก็ท่านก็เล่าประวัติความเป็นมาของวัดให้เราฟังนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอเควัดที่นี่น่าศรัทธานะคะ ที่วัดจะมีรูปปั้นช้างเยอะมากนะคะ เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนที่นี่เคยเป็นโรงฝึกหัดช้างป่า ที่วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าอุโบสถของวัดนี้ดูแปลกตานะคะ เพราะเป็นอาคารทรงศิลปะแนวเขมร พระครูสังฆรักษ์ไพบูลย์นะคะ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้แนวคิดมาจากศิลปะของปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ แต่ที่นี่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน เจ้าอาวาสองค์นี้ใจดีมากๆ ใครมาวัดนี้ก็ต้องเข้ามาไหว้แม่ยักษ์นะคะ นอกจากจะขอโชคขอลาภแล้วก็ต้องขอเสี่ยงดวงกันด้วยนะคะ ใครมองทันก็ไปตามกันเอาเองนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็มาแวะซื้อของดำแปดอย่างนะคะ จะไปไหว้พระราหูค่ะที่วัดศรีสะทอง อยู่นครปฐมเช่นกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่เรามาบ่อยมากๆ มาแทบจะทุกเดือนเลย ที่วัดราหูนะคะ จะเปิดให้ไหว้กลางคืนเฉพาะวันพุธวันเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันพุธก็จะคนเยอะเป็นปกติ ใครที่มาไหว้มาบนมาขอพรแล้วสำเร็จนะคะ สามารถแก้บนที่วัดได้เลยค่ะ มีบริการนางรำที่เขาจะคอยให้บริการอยู่แล้วนะคะ เราจ้างเขาเป็นรอบๆเอาค่ะ วันนี้คนมาไหว้ที่วัดเยอะมากๆนะคะ เราก็บูชาพระราหูอยู่แล้วนะคะ เราไหว้เป็นประจำแล้วก็เรามีแขวนกะลาพระราหูของหลวงพ่อน้อยอยู่ด้วยนะคะ เราก็เลยจะเข้ามากราบท่านบ่อยๆ เสร็จภารกิจวันนี้แล้วค่ะ เราก็เลยแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดข้างวัดราหูนะคะ สามถุงนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น แถมอร่อยด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆมีวัดไหนเด่นๆใกล้ๆกรุงเทพนะคะ แนะนำได้เลย เราจะไปมูกันค่ะ